สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมีคลิปในการตัดต่อภาพเปลี่ยนแปลงใบหน้านะครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆลองดูครับ วันนี้เราได้นางนายแบบอยู่สองคนนะครับหนึ่งคุณณเดชน์นะครับ สองจะเป็นใครไม่ได้นอกจากคุณเตชินนะครับ สุดหล่อของเราเอง ขั้นตอนนี้ไม่ยากเลยนะครับใช้เวลาแค่ไม่ถึงสองนาที อันดับแรกนะครับเปิดเว็บ Google ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ลิงก์ตามที่ผมได้แปะลงไว้ให้นะครับ ต่อไปครับขั้นตอนที่สอง ในการเลือกไฟล์ของภาพ อ่ะรูปแรกคงจะเป็นคุณณเดชน์นะครับ รูปที่สองจะเป็นของคุณเตชินนะครับ กด Start ได้เลยครับ รอโปรแกรม run render ไฟล์แป๊บนึงนะครับ จากนั้นดาวน์โหลดครับ แล้วลองมาดูผลลัพธ์กันนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ จากคุณเตชินสู่คุณณเดชน์หล่อเหลาเอาการไหมครับ